Tuatent Channel
หลังจากเจือจางแล้วก็อย่าประมาทนะครับขอความร่วมมืออาหารที่ท่านทานเสร็จแล้วนะครับก็ขอความกรุณาให้ท่านนั้นทิ้งในถุงดำที่เราผูกไว้ตามโคนเสาถ้ามีนะครับขอความกรุณานิดนึงนะครับ ส่วนสุขานั้นถ้ามองตรงไปตรงเมนจะอยู่ซ้ายมือนะครับสุขาและมีบริการอีกอยู่ในโรงครัวอีกหกห้องนะครับ ท่านใดที่รับผ้าไตรเรียบร้อยแล้วก็นั่งรอเวลา นะครับในเวลา 9:30 น.นั้นเราจะตั้งขบวนแห่รอบอุโบสถ นะครับ
เป็นไม่ทำบุญแล้วนะคะ
ทำบุญครับ
ใส่ในซองเขียนชื่อนามสกุลที่นั่นเลยครับ
แล้วไปถ่ายรูปอะไรวะ
สมัครเรียนไง
โอนก็ได้ครับ
อ๋อที่ไหนสารสาร
อาจารย์เลขา เราเอาเลขที่บัญชีโอนมาไหม เราไม่ได้เอามาใช่ไหม
พระรามสาม
แล้วรอสักครู่คุณโยมเดี๋ยวให้อาจารย์ เลขาเอาเลขที่บัญชีมาให้แม่310 310ลูก ขอซองด้วย1,200แม่ เดี๋ยวเขียนให้ท่านให้อาจารย์เลขาไปเอาตัวสแกนเถอะคุณโยม พอดีพวกอาจารย์ไม่ได้เอามาขอซองไปหนึ่ง เขียนเลขลงให้พระอาจารย์ด้วย310
เป็นมาทำอะไรครับ
ครับ เนี่ยอาจารย์ตรงกลางเลยครับคุณโยมกำลังเขียนอยู่
แงอยู่ งอแง
แกงขยะ
แม่ลืม
ใส่ลืมไมสอีกแล้วใช่ไหม
เรื่อง
เห็นไหม เดี๋ยวบอกไม่ข้างหน้าไม่เต้น
ตั้งใจที่มีเรี่ยวแรง
เดินแล้วลูกจะไปไหนอ่ะ
ดู คุณบูชา ต่อองค์พระพุทธปฏิมาภายในอุโบสถ ที่พระเจ้า สาธุ
ไปแล้วนั่งตุ๊กๆครับ
เป็นไงดีไหม
ดีไหมลูก
ชอบไหมคะ
ดีไหม กระตุ้มไม่เคยนั่งใช่ป่ะ
ไม่เคย
ชอบใจ ร้านผมก็อยู่โน่นอยู่ไอ้อะไรอ่ะ บางใหญ่นู่นน่ะ
อ๋อ
เพิ่งได้12 13 เดือนเอง
เป็นกี่ขวบแล้วครับ
13 เดือนนะโอ้โห กำลังนี่กำลังนี่แล้ว ยังไงหนูดีไหม
ดีไหมลูก ลุงถามแล้ว
ดีไหม
ตอบลุงแล้ว
ดีไหม
ดีค่ะ ชอบไหมลูก
เป็นไง
Tuatent พาแน่
ครับซึ่ง
เขียนไว้ไหน
ในขณะนี้นะครับได้ ของชาวพุทธศาสนิกชนที่ ร่วมอนุโมทนายินดีต่อการ สังฆังสรณังคัจฉามิ
ติสรณะคมนังนิธิตัง
อามะปันเต
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
ปาณาติปาตา เวระมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ
อทินนาทานา
แด่พระภิกษุสงฆ์ผู้เจริ
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ขอน้อมถวาย
ขอน้อมถวาย
ผ้าบังสุกุลจีวร
ผ้าบังสกุลจีว
กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
ร กับทั้งบริวารทั้งหลายเหล่านี
้ แด่
้
พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์โปรดรับ
ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ
ถ่ายคลิปให้ <laughs> แม่แจ๊แม่เจี๊ยบ แม่เจี๊ยบครับถ่ายคลิปหน่อย